สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ล็อกดาวน์ล้มเหลว ประชาธิปัตย์ กรณ์ จวกรัฐบาล ไม่ได้เตรียมมาตรการใดๆก่อนประกาศ เพื่อไทยแนะเปิดแอปติดตาม นายกรณ์ จาติกวณิช ว่าที่หัวหน้าพรรคกล้า โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าคนไทยจากต่างจังหวัดแห่กลับบ้านพร้อมกัน หลังรัฐบาลสั่งปิดร้านค้าและสถานบริการ รัฐบาลเข้าใจดีว่าการเคลื่อนไหวแบบนี้มีความเสี่ยง เพราะนี่คือสาเหตุที่มีคำสั่งให้ยกเลิกวันหยุดสงกรานต์ แต่รัฐบาลไม่ได้เตรียมมาตรการใดๆไว้ เพื่อให้คนอยู่กับที่ก่อนที่จะประกาศปิดร้านค้าและสถานบริการในกรุงเทพ รู้ทั้งรู้ว่าจะส่งผลให้คนต่างจังหวัดจำนวนมากขาดรายได้ และไม่มีเหตุผลหรือความสามารถที่จะอยู่ในกรุงเทพต่อไป ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ไม่มีใครเตือน ซึ่งรัฐบาลบอกว่าวันอังคารจะมีมาตรการมาเพิ่มเติม แต่สำหรับเรื่องนี้ถือว่าอาจจะสายไปแล้วครับผมขอภาวนาไม่ให้มีการแพร่เชื้อกระจายไปทั่วประเทศ จากการเคลื่อนไหววันนี้และอีกหลายวันข้างหน้า อย่างไรก็แล้วแต่ วันนี้ผมขอเสนอให้รัฐบาลรีบใช้ Big Data รัฐบาลช่วยบรรเทาปัญหาคนตกงาน และลดการเคลื่อนไหวกลับไปต่างจังหวัดได้ข้อมูลที่ครบถ้วนที่สุดของรัฐที่มี คือข้อมูลประกันสังคม รัฐรีบออกมาตรการให้นายจ้าง ที่ต้องเลิกจ้างหรือหยุดจ้าง แจ้งประกันสังคมทันที พร้อมบอกเลขประกันสังคมและเลขบัญชี เพื่อให้โหลดแอปพลิเคชัน ที่บอก location ของผู้ประกันตน และมีการจ่ายชดเชยค่าครองชีพ ให้เพิ่มเติมทุกวัน ตราบใดถ้ายังอยู่ในเขตพื้นที่เดิม กับการจ้างงานลูกจ้างจะเดือดร้อนน้อยลง และอาจจะลดความจำเป็นที่จะกลับบ้าน ลดความเสี่ยงในการแพร่ไวรัสที่บ้าน เทคโนโลยีมีอยู่แล้ว ทำได้เลยครับ ผมเห็นประกาศของราชการ ให้แรงงานจากกรุงเทพมหานคร กักตัวที่ต่างจังหวัด สิบสี่ วัน แต่คงไม่มีใครเชื่อว่าจะมีการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและหากกักตัวอยู่ภายในบ้านเดียวกันกับผู้สูงอายุ ก็ยิ่งจะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ในอนาคต รัฐบาลยังคงต้องมีอีกหลายมาตรการ พวกเราได้แต่ขอให้ท่าน คิดให้รอบคอบและรอบด้าน และขอให้ทุกๆคนปลอดภัยครับ ด้านนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่ามาตรการปิดร้านค้า สถานบริการ สถานที่เสี่ยงในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเมื่อวานล้มเหลวนะครับ มีการเคลื่อนที่ของประชาชนเกินแสนคนความผิดพลาดเป็นเพราะอะไร ไม่กล่าวให้เสียน้ำใจกัน แต่ตอนนี้ป้องกันที่ปลายเหตุกันเถอะครับ ทำเลยครับ ทำเลย ทำเดี๋ยวนี้ และต้องทำจริงๆด้วย เวลาคนรวยร้องไห้บอกว่าสงสารคนจน ผมรำคาญนะ ทำสิ ทำ ทำเพื่อคนจน ไม่ต้องร้องไห้ ผมเห็นด้วยกับคุณกรณ์ จาติกวณิช ถ้าจำเป็นต้องจ่ายเงินเพื่อให้คนอยู่บ้าน ก็ต้องทำ ทำสิ ทำ ร้องทำไม นั่นน่ะช่วยคนจนจริงๆ การให้ประชาชนหยุดงาน ถือหลักว่า คือจ้างให้หยุดอยู่บ้าน ใครได้เงินแล้วออกต่างจังหวัดก็ไม่ต้องให้ ให้คนอยู่บ้าน ต้องใช้วิธีจ้างให้อยู่บ้าน ฝ่าฝืนก็ลงโทษ เช่น ไม่รับกลับเข้าทำงาน ใช้เงินเป็นแสนล้านก็ต้องทำ สายไปแล้วหรือเปล่า ด้านนาวาเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ เลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวว่า กรณีที่รัฐบาลมีมาตรการปิดสถานที่ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนกลับไปพักอาศัยที่บ้านระยะหนึ่ง ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีในการป้องกันการแพร่ระบาด และทุกคนควรให้ความร่วมมือ อย่างไรก็ตามสำหรับคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานคร เมื่อไม่มีงานทำก็ต้องกลับบ้านเป็นจำนวนมาก เพราะสู้ค่าครองชีพไม่ไหว จึงทำให้การเดินทางกลับเกิดความหนาแน่น และอาจสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อ แม้ว่าขนส่งมวลชนทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน รถไฟ รถบขส.หรือรถตู้ จะมีมาตรการป้องกันในระดับหนึ่ง แต่ก็อาจเกิดการติดเชื้อขึ้นได้ เพราะผู้ติดเชื้อบางคนอาจยังไม่แสดงอาการ ดังนั้นตนเองจึงอยากเสนอแนะว่า รัฐบาลควรมอบหมายให้กระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดี อี เอส เปิดช่องทางแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ ให้ประชาชนได้ลงทะเบียนเอาไว้แบบง่ายๆ เพื่อเป็นฐานข้อมูล หากใครติดเชื้อและแสดงอาการภายหลัง จะได้ตามกันได้ถูก ว่ามีใครที่สุ่มเสี่ยงบ้าง นอกเหนือจากการควบคุมเฟคนิวส์ที่อาจสร้างความตื่นตระหนก หวาดกลัวให้กับประชาชนแล้ว ผมอยากให้กระทรวง ดี อี เอส เป็นเครื่องมือสำคัญให้กับรัฐบาล ในการบูรณาการข้อมูลที่สำคัญจากกระทรวงต่างๆ เพื่อใช้แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ฐานข้อมูลของผู้เดินทางกลับภูมิลำเนา หากเกิดการติดเชื้อขึ้นภายหลัง จะได้มีข้อมูลของกลุ่มที่เสี่ยงอย่างครบถ้วน และสามารถสกัดกั้นการแพร่ระบาดได้ทันท่วงที นาวาเอกอนุดิษฐ์กล่าว ทั้งนี้หากกระทรวง ดี อี รีบดำเนินการเปิดช่องทางและบูรณาการข้อมูลให้กระทรวงต่างๆจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับรัฐบาลเพราะขณะนี้ข้อมูลค่อนข้างสับสนและบางแห่งก็ไม่ตรงกันยกตัวอย่างเช่นในประเทศเวลานี้ยังมีคนไทยที่ตกสำรวจอยู่อีกเป็นจำนวนมากหากถือวิกฤตครั้งนี้เป็นโอกาสรีบบูรณาการข้อมูลของผู้รับผิดชอบทุกหน่วยเชื่อว่าจะสามารถตรวจสอบรายชื่อคนไทยทั้งในและนอกบัญชีได้ในคราวเดียวกันและสามารถนำทุกคนกลับประเทศได้อย่างปลอดภัยผมขอให้กำลังใจรัฐมนตรี ดี อี เอส และฝากข้อเสนอแนะให้กับท่านด้วยความจริงใจและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารัฐบาลจะเห็นความสำคัญในการใช้กระทรวง ดี อี เอส ไปทำภารกิจที่แท้จริงของกระทรวงเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญให้กับรัฐบาลในการใช้เทคโนโลยีด้านข้อมูลและการสื่อสารมาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ให้กับคนไทยอย่างเร่งด่วนต่อไป เลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ